สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีตอนเกือบเที่ยงด้วยวัน 11โมงครึ่งครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU นะครับ วันนี้ผมเองไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอฮะอยู่ที่นครนายกนั่นเอง ซึ่งวันนี้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ iHAVE ประกอบเครื่องเหมือนเดิมเตรียมจัดส่งเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้2ทุ่มนะครับ วันนี้2ทุ่ม2ทุ่มครึ่ง ผมน่าจะอยู่ที่รามอินทราเพื่อ test การ์ดจอรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ยังไม่รู้เป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวรอติดตามหน้าเพจแล้วกัน2ทุ่มถึง2ทุ่มครึ่งเดี๋ยวผมจะ test นะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ราคาเนี่ยลอง inbox เข้าไปสอบถามใน iHAVECPU ได้แล้วกันว่าไอ้รุ่นเนี้ยไอ้รุ่นนั้นอะมันขายยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนเพราะของมาค่อนข้างที่จะ นิดเดียว ย้ำเลยว่านิดเดียวนะครับ แต่ว่าผมอาจจะให้ดูรุ่นอื่นที่เราพอที่จะแก้ไข พอที่จะทดแทนได้นะครับ ประมาณนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยเว็บไซต์แฟนเพจนู่นนี่นั่นทั้งหมดที่เป็น iHAVECPU รวมถึงโอนเต็มนะครับ โอนเต็มลด 3% รับเองที่นครนายก หรือว่ารับเองที่รามอินทราสามารถลดส่วนลดได้สูงสุดถึง 2,000 บาท สั่งเอง สั่งที่ Facebook สั่งออนไลน์เอา และแจ้งจุด drop point ก็คือจุดรับไปรับที่รามอินทราก็ได้ อารมณ์เดียวกลับมาประกอบเองหน้าร้านก็คือไปรับเองก็ราคาเดิมนั่นเองนะครับ ยังไงเราติดต่อแอดมินได้ ถ้าลูกค้าอยู่กรุงเทพนะครับ ยอมสละเวลามารับเองที่รามอินทราก็จะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับถึง 2,000 บาทนะครับมากสุดนะมากสุด 2,000 บาท ในกรณีที่ประกอบเครื่องประมาณสัก 4-5 หมื่นนะครับประมาณนี้แล้วก็เครื่องก็จัดส่งกันเหมือนเดิมตามปกติครับจะสังเกตได้ว่าเยอะสุดคือ DHL ก็คือส่งโดยตรงสั่งโดยตรงจาก iHAVECPU สั่งโดยตรงจาก iHAVECPU เนี่ยจะเป็นเครื่องพร้อมจอซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเครื่องพร้อมจอเนี่ย นอกจากจอที่ได้ราคาถูกกว่าปกติแล้วยังแถมเมาส์คีย์บอร์ด Wi-Fi หูฟังของ iHAVE ด้วย หูฟังของ EGA ด้วยแล้วก็เมาส์คีย์บอร์ดด้วย แต่ว่ากล่องอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ อย่างนี้ก็กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมดนี่คือพร้อมไปแล้ว กล่องใหญ่คือข้างในจะมีเคส มีกล่อง มีจอ มีเมาส์ มีคีย์บอร์ด มีหูฟัง นั่นเอง จะสังเกตได้ว่าถ้าสั่งตรงราคาจะดีที่สุด สั่งตรงกับบริษัท iHAVECPU จำกัดก็คือโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะครับ ธนาคารเดียวคือกสิกรไทย เพราะว่าต่อตอนนี้มันไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วใช่ไหมจะได้ลูกค้าสะดวกธนาคารไหน โอนจากธนาคารไหนก็ตาม ก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมแต่อย่างใดนะครับ ชุดน้ำ บางคนบอกว่าห่วงว่าชุดน้ำเนี่ย iHAVE จะแพ็คดีไหมนะครับ iHAVE จะแพ็คอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือชุดน้ำฮะ แพ็คแบบ double pack เลยคือบอกว่าแพ็คดีแล้วจะแพ็คดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ จะแพ็คดีขึ้นกว่าเดิมอีกนั่นเอง คือ ไม่รู้จะพูดยังไง เอาเป็นว่าถ้าใครเคยซื้อเครื่องนี้เป็นชุดน้ำเนี่ย ผมเองก็พยายามแพ็คให้แบบดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมบอกน้องว่าแพ็คดีแล้วใช่ไหม ดีขึ้นอีก ดีแล้วใช่ไหม ดีขึ้นอีก ดีเอาให้มันแบบ แกะยากกันไปเลยฮะ จะได้ไม่มีปัญหาตามภายหลังฮะ รวมถึงทำประกันให้ฟรีจาก iHAVECPU ด้วยนะครับ ก่อนนั้นคือ Lazada ฮะ Shopee ฮะ แล้วนี่คือจอหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราจะเอาไปที่กรุงเทพครับ วันนี้มีเคสใหม่เข้าใหม่หลายตัว อย่างตัวสีขาวทรง Apache ตัวนี้ก็คือ Thermaltake AHT 600 สีขาว ก็จะมีเข้ามาแล้วนะครับ ใครอยากได้ทรง Apache ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะสั่งได้เลยนะครับ รองรับระบบ LCS ครับ เต็มๆเนาะแต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วมันมีเคสใหม่กว่านี้ฮะ ผมให้ดู ใครบางคนที่ต้องการเคส ที่แบบว่าไม่ราคาสูงจนเกินไปนัก และอยากได้ Lian Li แล้วก็ประหยัดพื้นที่ ผมต้องแจ้งข่าวฮะ ผมขออนุญาตแก้ข่าวนิดนึงว่า วันนั้นที่ผมรีวิวเคส Lian Li เสือ Lian Li Dynamic 011 mini เนี่ย ผมบอกผิดว่ามันบอร์ดรองรับแค่ Micro ATX ตอนนี้ต้องกราบขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ เคส Lian Li Dynamic 011 นะครับ Lian Li Dynamic 011 ตัวมินิเนี่ยรองรับบอร์ดใหญ่สุดถึง ATX นะครับ ดังนั้นเนี่ยรับ ITX รับ Micro ATX และรับสูงสุดถึง ATX ซึ่ง หม้อน้ำเนี่ยติดได้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ตรงนี้ 3 ตอน ตรงนี้ 3 ตอน ตรงนี้ 2 ตอน 280 มม คือสูงสุด เดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้กัน มาดูตัวนี้กัน นี่คือเคส Lian Li Dynamic 011 ที่ออกเครื่องแรกจาก iHAVECPU ฮะ ถ้าลอกตัวพลาสติกไปแล้ว งานดีนะครับ งานดี กระจกนิรภัย Temper Glass ครับ งานดีอยู่แล้วจาก Lian Li คือไม่ต้องสงสัยแล้วว่ายี่ห้อ Lian Li เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ดีอยู่แล้วนะครับ Lian Li ตัวนี้นะครับ รวมถึงมีการที่จะเราสามารถติดหม้อน้ำตรงด้านข้างได้ด้วยนะครับ หรือว่าด้านบนก็ได้ ด้านล่างก็ได้ อันนี้สุดแท้แต่นะครับ หรือว่าจะระบายความร้อนโดยชุดน้ำระบบเปิดก็ได้ อันนี้จบหมดเรียบร้อยนะครับ ของใหม่ทั้งหมดเช่นกัน 78 ประมาณ 78,000ครับเครื่องนี้นะครับอ่ะ 78,000เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเคสเป็น Lian Li Dynamic 011 ตัวมินิตัวใหม่สี Black หรือว่าสีดำนั่นเองนะครับสีดำระบายความร้อนด้วยอะไรฮะที่เห็นหนึ่งชัดนี่คือเป็นตัวชุดน้ำระบบปิด 2 ตอน 240 มม ครับจาก Thermaltake ครับ TH 240 ARGB Sync Snow Edition สีขาวนั่นเองนะครับนี่ลูกค้าเลือกเองนะครับว่าอยากได้ดำตัดขาวนะครับนี่ชุดน้ำเนี่ยจะเป็นชุดน้ำระบบปิดสีขาว 2 ตอน 240 มม ที่ Thermaltake ไว้ใจได้ในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีไฟ RGB ตรงนี้ตรงบล็อกแล้วตรงหม้อน้ำ2ตอน 240 มม ครับ พัดลม 2 ตัวระบายความร้อนเป่าพัดลมเป่าเอาร้อนลมร้อนออกไปตรงนี้เมนบอร์ด MSI Z490A Pro ตัวนี้นะครับ Z490A Pro เสร็จปุ๊บแรมเป็นตัวขนาด 32 กิกครับ 32 กิก bus 3,200 จาก OCPC ฮะ จาก OCPC ตรงนี้มัน support Ryzen Compatible แน่นอนฮะ ทุกแรมเนี่ย มันจะมีปัญหากับตัว AMD อันนี้คือแรมตัวนี้ support Ryzen Compatible ซึ่งหมายความว่ามันสามารถที่จะเปิด XMP ได้ แต่ว่าอันนี้เปิดกับ Intel ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ ตัวนี้bus แรม 3,200 เมกะเฮิรตซ์แรมไม่มีไฟฮะ ใส่ไปแล้วปุ๊บ กลืนไปกับบอร์ดเลยนะครับกลืนไปกับบอร์ดเลยสวยงามนะครับ มี M.2 Shield Force ของเมนบอร์ดด้วยนะฮะ แล้วตัวเคสผมบอกไปแล้ว Power Supply จะเป็นตัว อ๋อ เข้าใจละ คือตัวนี้เนี่ย มันเป็นเคส Lian Li Dynamic 011 นะครับ ตัวมินิ แต่ Power Supply เนี่ย มันต้องใช้เป็นตัว SFX นะ เป็นตัว small form factor นะ ถ้าผมจำไม่ผิด Lian Li Dynamic 011 mini จะใช้ power supply ที่เป็น ตัว เล็กอะตัว SFX อะครับ อย่างอันนี้คือ Cooler Master ฮะ Cooler Master SFX 750 วัตต์ 80 plus Gold คือจะใส่ได้แค่นี้ ใช่ไหม ใช่ครับ ต้องแจ้งเลยว่าถ้าใครอยากจะประกอบเคส Lian Li Dynamic 011 ตัวมินิเนี่ย ต้องใช้ power supply แบบ SFX small form factor นะครับ นี่ตัวเล็กแค่นี้เลยฮะ 750 วัตต์ 80 plus Gold นี่คือหม้อน้ำที่พัดลมระบายความร้อนจะ เป่าออกมา โลโก้ Lian Li บางคนบอกข้างหน้าเคสไม่มีครับ มันอยู่หลังเคส ตอนนี้เราก็อยู่หลังเคสของ Lian Li Dynamic 011 นะฮะไป นะครับ M.2 NVMe เป็นของตัว Hikvision E1000 ฮะ Hikvision E1000 Series 250 กิกครับ Hard Disk Drive 1 T ครับคุณ 78,000 ครับ คุณนพดลเรียบร้อยฮะเครื่องนี้จบไปแล้ว บอร์ด Lian Li Dynamic 011 จุดอ่อนมีจุดเดียวคือ power supply มันใส่แบบปกติไม่ได้ ต้องใส่แบบ SFX แบบ small form factor นั่นเอง ผมแจ้งแค่นี้ แต่บอร์ดใส่ ATX ได้ตามปกติ แต่ประสิทธิภาพระหว่างเมนบอร์ดที่เป็นpower supply ที่เป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่ก็คือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวเล็กน่าจะแพงกว่าเนาะ แล้วก็ CPU เป็น i5 10400 อยู่แล้ว 6 core 12 นะครับ ถ้าใครเอาไป stream ก็จะใช้ Quick Sync ได้ใช้กราฟิก ภายในตัว CPU เนี่ยช่วยในการ stream ได้ encode ตัว Encode ตัว stream ได้ให้มันแบบออกมาให้มันลื่น จะได้ลดภาระของตัว CPU ลงนะครับ อ่ะ จบเรียบร้อยฮะ อันนี้ แล้วก็การ์ดจอ Zotac GeForce RTX 3070 เป็นตัว Twin 8 OC Edition ตรงนี้นะครับ อ่ะ ออกไปเรียบร้อยฮะ เครื่องนี้ ต่อไปมีอะไร ต่อไปเนี่ยจะเป็นชุดน้ำระบบปิดกันบ้างแล้วครับ ที่จริงแล้วผมมีชุดน้ำระบบเปิดอีก 4 เครื่องรวดให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งไปไหนกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดน้ำระบบเปิด อันนี้ชุดน้ำระบบปิดก่อนครับ เคสเป็นตัว Thermal Cooler Master TD 500 ฮะสามพัดลมข้างหน้าเป็นแบบไม่ใช่กระจกนะ เป็นอะคริลิกธรรมดา แต่ว่ามีพัดลมให้ 3 ตัว RGB ตรงนี้เพราะว่ามันสามารถที่จะ sync ไฟได้หมดครับ จะสังเกตดูว่าพัดลมหน้าเคสกับไฟของแรมไฟของบล็อกไฟของพัดลมตัวนี้นะครับพัดลมตัวนี้จะเหมือนกันเลยก็คือไปทางทิศทางเดียวกันเคส Cooler Master TD 500 Max ครับข้างในเป็นของใหม่ทั้งหมดเช่นกัน เครื่องนี้ 65 นะครับ 65 65,000 ของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีเต็มจาก iHAVECPU ครับ ตัว CPU จะเป็นตัวรองท็อปอย่างตัว Intel Core i9 ฮะ 10 Core 20 Thread i9 10850K 5.2 GHz Turbo นะครับ นี่สามารถที่จะไป register เอาเกมได้มีป้ายของ iHAVECPU บอกอยู่นะฮะ เมนบอร์ดก็จะเป็นตัวค่อนข้างหนักหน่อยอย่าง MSI MAG Z490 ตัว Tomahawk นะครับเมนบอร์ดใหญ่นะครับ ตัวรุ่นมันจะใหญ่กว่า Z490A Pro เมื่อกี้นี้นะครับฝาหลังแบบ Pre-mount ภาคจ่ายไฟครบนะครับว่าตัวนี้เป็นเหล็กด้วยเป็น steel นะก็คือช่วยระบายความร้อนด้วยนะครับ ไม่มีพลาสติกเลยอันนี้ จะแตะๆดูเนี่ยนะครับ แล้วก็ภาคจ่ายไฟเยอะมี M.2 Shield Force นะครับ2ตัวข้างล่างด้วยนะฮะ แล้วแรมเนี่ยเป็นตัว Zadak นะครับ Zadak ขนาด 3,200 เมกะเฮิรตซ์แถวละ8กิกครับ รองรับไฟ RGB ทั้งทุกเมนบอร์ดนะไม่ว่าจะเป็น ASUS Aura Sync Gigabyte นะครับ MSI Mystic Light ASRock Polychrome Sync ลาซ่ง Razer อะไรอย่างนี้รับหมด นี่คือ Zadak ครับ ตัว Twist ตัว Spark นะครับอ่ะ32กิกครับ มีไฟ RGB ตรงนี้นะครับ ไฟ RGB ตรงนี้ใส่เข้าไป 4 แถวปุ๊บเข้าไปนะครับ มันก็เข้ากันดีนะ เพราะว่านี่ก็เป็น Silver Silver อะไรอย่างเงี้ย การ์ดจอนะครับ การ์ดจอเอาแต่พอดิบพอดีเพื่อให้ไม่งบมันไม่บานปลายไปยิ่งขึ้นกับ Zotac GeForce RTX 2060 ครับ ตัวนี้เป็น 2060 นะครับ 2060 มี Ray Tracing มี GDDR6 DirectX 12 นะครับ6 GB GDDR6 แค่นี้เพียงพอต่อการเล่นเกมที่ Full HD แล้วนะครับ ปรับ Ultra Full HD น่าจะได้เกมหนึ่งประมาณสัก 80%ของเกมที่มีทั้งหมดในตอนนี้น่าจะปรับ Ultra ได้ แต่ frame rate อาจจะไม่ได้หรูหราขนาดแบบ 150 เฟรม 160 เฟรม อาจได้แค่ประมาณ 100 เฟรมนะครับ แต่ผมมองว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้งบประมาณมันแพงมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ SSD ขนาด1 TB จากตัว AFOX Power Supply เป็น Corsair CX750M ฮะ750 วัตต์ 80 plus Bronze ชุดน้ำเนี่ย ตัว CPU ไม่มีชุดน้ำมาให้ เป็นลูกค้าเลือกเป็นตัว EK All in one นะครับ 360 DRGB ไฟ RGB 3 ตรงนี้มีไฟที่บล็อกด้วยนะครับหม้อน้ำวางหน้าฮะหม้อน้ำวางหน้า อย่างนี้พัดลมของเคส ย้ายมาตรงนี้ เป่าความร้อนขึ้นไปตรงนี้พัดลมหลัง 1 ตัวเป่าออกตรงนี้แล้วก็พัดลมของหม้อน้ำอยู่ข้างหน้า นะครับก็คือเอาไว้เป่าอัดลมเข้าตรงนี้จบเลยชุดน้ำปิดจาก EK นะครับ i9 10850K Z490 Tomahawk RAM 32 GB 2 RTX 2060 Power Supply 750 วัตต์ 80 Plus SSD 1 TB ระบายความร้อนด้วย EK All in One 360 DRGB ชุดน้ำระบบปิด 3 ตอน นะครับอยากได้อย่างนี้ทักมาได้เลยฮะไม่มีในเว็บไซต์ฮะพวกนี้สามารถที่จะ customize ตกแต่งตามใจของลูกค้าได้เลยแล้วที่เราเห็นกัน 3-4 เครื่องรวดตรงนี้จะเป็นชุดน้ำระบบเปิดทั้งหมดนะครับชุดน้ำระบบเปิดทั้งหมดวันนี้มีทั้งหมด 4 เครื่อง แตกต่างกันไปในแต่ละอันนะครับผมจะเริ่มที่อันไหนก่อนดีผมเริ่มที่อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ จะเป็นเคส Tsunami Protector นะครับกอริยัสขาวสีขาวนั่นเองนะครับอันนี้ จะเป็นชุดน้ำระบบเปิด ลูกค้า fix มาว่าเป็นสีขาวด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราทำอะไรก็ได้ให้ตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีขาวคือน้ำสีขาวเป็นบอร์ดสีเงินนะครับบล็อกก็ต้องเป็นสีเงินเพื่อให้มันเข้ากันมากที่สุดนะของใหม่ทั้งหมดเช่นกันนะครับ 44,000 เนาะเครื่องนี้ 44,000 Tsunami Protector Gorius นะครับแล้วตัว CPU เป็น AMD Ryzen 7 3700X 8 Core 16 Thread 4.4 GHz Turbo เหลือๆแล้วฮะไม่ต้องกระโดดไป 5,000 ซีรีส์ก็ได้สำหรับใครที่ไม่อยากให้งบมันบานปลายจนเกินไปนักนะครับเมนบอร์ด ASRock B450 ตัวใหญ่ Steel Legend RAM 16 GB Corsair Vengeance RGB Pro ขนาด 16 GB bus 3,200 MHz มีไฟที่สันแรมตรงนี้นะครับปรับผ่านโปรแกรม iCUE ได้เนาะ รองรับ Ryzen เรียบร้อยนะครับ RAM 16 GB การ์ดจอเป็น MSI GeForce GTX 1660 Super ตัว Ventus XS OC Edition ตรงนี้ Power Supply เป็น FSP 650 วัตต์ 80 plus นะครับ SSD 480 GB Hard Disk Drive 1 TB เรียบร้อยฮะ จบเรียบร้อย กล่องอาจจะไม่สวย FSP ครับ แต่ถอดมาแล้วนะครับ ดูดีเลยฮะ เพราะมาตรฐาน 80 plus ตรงนี้ในรุ่นของ FSP HV Pro นะครับ จบเลย แล้วก็ชุดน้ำระบายความร้อน ระบบเปิด 3 ต่อ 2 ตอนตอนนี้ 2 ตอนหม้อน้ำบายสกิตรงนี้ ชุดน้ำจากบายสกิทั้งหมดครับ 2 ตอน 240 มม นะครับ ปั๊มน้ำถังพักน้ำอะไรอย่างนี้ วางอยู่อย่างนี้เลยนะครับ นี่คือชุดน้ำสีขาว สวยเนาะนะครับ เคสขาวชุดน้ำขาว เมนบอร์ดสีเงินแรมขาวนะครับ ประมาณนี้นี่คือชุดน้ำระบบเปิดเครื่องแรกฮะ เครื่องที่2ฮะ นี่ก็จะใกล้ๆกัน แต่ว่าเปลี่ยนตัว CPU ลงนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นค่าย Intel ค่ายฟ้ากันบ้าง เคสเป็น Tsunami Protector 1262ฮะหรือตู้ปลานั่นเอง คือจะแถมพัดลมให้ 7 ตัวในการระบายความร้อนของใหม่ทั้งหมดเช่นกันนะครับ i5 10400F จะเป็นตัวเลือกที่ ถือว่ามันแรงเท่า Ryzen 5 3600 เลยก็ได้ แต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกกว่ากันพอสมควรเลยนะครับ หลักพันนะครับ ดังนั้นเนี่ย 1040F ก็โอเคฮะ 6 core 12 4.3 GHz Turbo ฮะ เมนบอร์ดเป็น Z490 UD จาก Gigabyte RAM 16 GB นะครับ จาก OCPC Extreme นะครับ การ์ดจอเป็น 160 Super จาก MSI เหมือนเดิมครับ ตัว Ventus XS คือตัวเดียวกับตัวที่แล้วเลยนะครับ แล้วก็ชุดน้ำระบบเปิดเป็นหม้อน้ำ2ตอน 240 มม เหมือนเดิมฮะท่อ น้ำเขียวนะครับ น้ำเขียวสะท้อนแสง UV ตรงนี้ หม้อน้ำ2ตอน อะไรอย่างนี้ระบายความร้อนปกติ power supply 650 วัตต์เหมือนเดิมฮะ SSD 480 กิกจบเรียบร้อยครับ เครื่องนี้ชุดน้ำระบายความร้อนระบบเปิดจากบาสกินะครับปั๊มน้ำปั๊มขึ้นมาผ่าน flow ถ้ามี flow หมุนอยู่เห็นว่าปั๊มน้ำมันทำงานอยู่ น้ำมีการไหลผ่านระบายความร้อนกันปุ๊บปุ๊บนี่จบเลยฮะ อันนี้เคสสามารถที่จะใส่นี้ก็ได้ อันนี้ทรง Concur นะครับทรง Concur นี่ทรงตู้ปลา อันนี้จะเป็นทรงตู้ปลาอย่างที่อธิบายไปฮะ ตัวนี้คือ Thermaltake หนึ่งผู้ผิดครับ Tsunami Protector 1262 ตัวแรก ตัว Vision ตัวแรก ตัวนี้คือ Vision 2 ฮะ Vision 2 จะปรับลดพัดลมเหลือแค่ 3 4 ตัว 4 ตัว แต่ว่าเป็นแบบประกายเพชร นี่เห็นไหมครับ จะแบบเพชรเพชรเป็น diamond อย่างนี้ คือ Vision 2 ก็คือแล้วแต่คนชอบฮะจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แล้วแต่คนชอบ นี่ตัวเป็น Vision 2 ฮะ ของใหม่ทั้งหมดเช่นกันฮะ 45 นะครับ 45,000 ของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีครับ ชุดน้ำระบายความร้อนระบบเปิด 3 ตอน 2 ตอน อันนี้ 2 ตอน 240 มม นะครับ 2 ตอน 240 มม แล้วตรงนี้เป็น i9 Gen 10 ครับ 1900 เป็นบอร์ดเป็น B460 MDS3S จาก Gigabyte RAM 16 กิกนะครับ RAM 16 กิกจาก Gigabyte นั่นเอง โอ้โห ทั้ง RAM ทั้งเมนบอร์ด Gigabyte หมดเลยฮะ 16 กิกบัส2666 นะครับ มี sink ระบายความร้อนสวยงาม การ์ดจอเป็นของใหม่นะครับ ASUS GeForce GTX 1050 Ti ตัว Cerberus คือไม่ต่อไฟเลี้ยงนะครับ ไม่ต่อไฟเลี้ยง แล้วก็ power supply 700 วัตต์ NVMe M.2 WD Blue SN50 ขนาด 500 กิกะไบต์ใส่เข้าไป power supply ก็ 700 วัตต์อยู่แล้วนะครับ 700 วัตต์เป็นของ FSP ฮะ Hydro Clay ฮะ 700 วัตต์ 80 plus bronze นะครับ 88% efficiency นะครับ สายแบนนะครับ แล้วก็ จ่ายไฟสูงสุด 88%ประกัน 5 ปีเนาะ เครื่องสุดท้ายปิดกันนี้กับตัวเคสของตัว Dark Flash ครับ DLM 22 นะครับ สีดำนี่คือหน้าเรียบง่ายๆนะครับ หน้าเรียบง่ายๆ เคสค่อนข้างเล็กฮะ แต่ยัดได้นะครับ ถ้าลูกค้าบอกอยากยัดก็ยัดครับ ไม่ติดฮะ ไม่ติด คืออันนี้เคสมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็ยัดก็เต็มพอดีเลยฮะ คือทำอะไรไม่ได้เลย คือเต็มเคสพอดีเลยนะครับ ได้ความแน่นไปเลยฮะ Ryzen 5 3600 เมนบอร์ดเป็น ASRock A320 HDV RAM 16 GB การ์ดจอเป็น Zotac GeForce RTX 2060 ตัวนี้ฮะ 2060 Power Supply 700 วัตต์ 80 plus Bronze SSD ขนาด1 TB ชุดน้ำเหมือนเดิมสีแดงนะครับอย่างที่บอกฮะไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำสีแดงชุดน้ำสีใสชุดน้ำสีเขียวหรือว่าจะเป็นชุดน้ำสีขาวทุกอย่างเกิดขึ้นได้ที่ iHAVECPU หรือว่าฉันมี CPU นั่นเองหรือว่าต้องลูกค้าบอกต้องการโอ้โหเอาเรียบๆก็พอเอาง่ายๆก็พอเป็น Thermaltake ได้ไหมได้เป็น EK ได้ไหมได้อยากได้เคสทรงไหนขอให้บอกอยากได้ CPU การ์ดจออะไรลอง inbox เข้าไปสอบถามดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปรามอินทราก่อนแล้วกันนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ฮะฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับผมเองยังดูแลทุกอย่างอย่างเต็มที่ที่ดีที่สุดแบบที่เคยเป็นมาตลอดเนาะแล้วเจอกันครับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืม2 ทุ่มนะเรามีนัดกันสวัสดีครับ